สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะบ้านสวยบ้านดีเพชรบุรีหัวหินนะคะจะพาทุกคนมาพบกับบ้านนะคะซึ่งจะอยู่ในซอยหัวหินซอยหกค่ะตรงวัดบ่อฝ้ายนะคะซึ่งบ้านหลังนี้ค่ะเป็นบ้านที่แบบเป็น private ค่ะเงียบสงบนะคะเหมาะแก่การพักผ่อนหรือว่าการอยู่อาศัยจริงๆเลยค่ะสำหรับการเดินทางมาบ้านหลังนี้นะคะก็วิ่งเส้นถนนเพชรเกษมนะคะเข้ามานะคะในซอยหัวหินซอยหกค่ะก็ใกล้นิดเดียวค่ะจากจุดนี้ค่ะใกล้กับห้างแมคโครประมาณสามกิโลนะคะใกล้กับโรงพยาบาลหัวหินแล้วก็ใกล้กับสนามบินหัวหินค่ะก็คือเดินทางแต่ละที่นะคะไม่ถึงสิบนาทีค่ะ แล้วก็บ้านหลังนี้นะคะเขามีพื้นที่ถึงหนึ่งร้อยสามตารางวาค่ะพื้นที่ใช้สอยเนี่ยสองร้อยสิบตารางเมตรเลยทีเดียวค่ะก็คือเขาใช้พื้นที่ใช้สอยได้เต็มพื้นที่เลยนะคะแล้วก็ตรงนี้ค่ะรองรับการจอดรถนะคะตรงนี้ค่ะได้สองคันค่ะมีประตูรีโมทไฟฟ้าให้เรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราเข้ามาชมฟังก์ชันในตัวบ้านกันเลยค่ะบริเวณพื้นที่จอดรถนะคะแล้วก็รอบบ้านเขาปูกระเบื้องไว้ให้แบบนี้เลยค่ะก็สามารถทำความสะอาดได้ง่ายมากๆเลยนะคะ ซึ่งบ้านหลังนี้นะคะหันหน้าไปทางทิศใต้นะคะรับลมเย็นๆสบายๆเลยค่ะแล้วก็บ้านหลังนี้ค่ะเขามีสระว่ายน้ำส่วนตัวด้วยนะคะจะเป็นสระว่ายน้ำระบบสปาเกลือค่ะขนาด สามคูณสี่ เมตรค่ะก็คือสามารถ ว่ายเล่นนั่งแช่ได้เลยนะคะ บริเวณข้างสระว่ายน้ำเขาจะปูเป็นทรายล้างไว้ให้แล้วค่ะ มีม่านน้ำไว้ให้ด้วยนะคะ แล้วก็ตรงด้านนี้ค่ะจะเป็นห้องสำหรับ service ของสระว่ายน้ำนะคะติดตั้งปั๊มของสระค่ะมีตัวบ้านเขาเนี่ยค่ะมีแท้งน้ำปั๊มน้ำเตรียมไว้ให้แล้วนะคะ แล้วก็ด้านนี้จะเป็นบริเวณหลังบ้านนะคะเดี๋ยวเปิ้ลพามาชมอีกรอบหนึ่งค่ะเดี๋ยวเราเดินไปชมบริเวณรอบๆตัวบ้านกันก่อนเลยค่ะ สำหรับรอบๆตัวบ้านนะคะเขาสามารถเดินได้รอบเลยนะคะ บริเวณหน้าบ้านนะคะเขาจัดสวนไว้ให้แบบนี้ค่ะจะเป็นสวนหินนะคะปลูกต้นไม้ร่มรื่นมากๆเลยค่ะ ค่ะบริเวณหน้าบ้านนะคะเขาก็จะปลูกต้นไม้ไว้ให้แบบนี้นะคะตรงรั้วเนี่ยเขาปลูกเป็นรั้วต้นไม้ค่ะจะเป็นต้นคริสติน่านะคะแล้วก็บริเวณนี้ค่ะเขาปลูกเป็นสวนหินค่ะก็สามารถปลูกแล้วก็วางต้นไม้ได้ร่มรื่นมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราเข้ามาดูฟังก์ชันในตัวบ้านกันนะคะสำหรับตัวบ้านของเขาเนี่ยจะแบ่งฟังก์ชันเป็น สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำนะคะ แล้วก็ห้องโถงกว้างๆเลยค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วถ้าเรามองจากภายนอกของตัวบ้านนะคะ ก็ธรรมดาแต่ภายในตัวบ้านเขาตกแต่งได้สวยงามมากๆเลยนะคะ ก็บริเวณจุดแรกเลยค่ะ เมื่อเราเข้ามาเนี่ยจะเป็นประตูบานสไลด์นะคะ เข้ามาจะเป็นบริเวณห้องโถงกว้างๆนะคะ ซึ่งเขาจัดแบ่งฟังก์ชันตรงนี้ค่ะ จะเป็นโซน living นั่งเล่นนะคะ หรือว่ารับแขกบริเวณนี้ค่ะ ก็เป็นกว้างๆเลยนะคะ แล้วก็เขามีช่องแสงนะคะ ก็คือช่องแสงกว้างๆเลยสามารถรับแสงธรรมชาติได้อย่างเต็มๆเลยค่ะ แล้วก็ถัดจากบริเวณโซน living ตรงนี้นะคะ เขาจะมีบริเวณโซนเป็น pantry นะคะสำหรับเตรียมเตรียมอาหารชงกาแฟบริเวณนี้ค่ะ แล้วก็มีตู้สำหรับเก็บของนะคะ ให้แบบนี้เลยค่ะ มีกระเบื้องติดไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ สามารถทำความสะอาดได้ง่ายมากเลยค่ะ แล้วก็บน top เขาก็จะเป็นหินด้วยนะคะ มี sink สำหรับล้างแก้วล้างจานบริเวณนี้ได้เลยค่ะ สามารถเตรียมอาหารเล็กๆน้อยๆ แล้วก็ตรงนี้เขาก็จะมี island นะคะ สามารถนั่งรับประทานอาหารหรือว่าชงกาแฟดูทีวีบริเวณนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ด้านนี้นะคะเขาก็จะเป็นตู้ built-in นะคะ ขนาดใหญ่ค่ะ สามารถเก็บของใช้นะคะ ตรงนี้ได้สบายๆเลยค่ะ ก็คุมโทนนะคะ จะเป็นสีขาวน้ำตาลค่ะ แล้วก็ถัดมาอีกโซนหนึ่งนะคะ เขาก็จะตั้งเป็นโต๊ะรับประทานอาหารนะคะ ตรงนี้ก็คือรองรับ ได้แปดท่านนะคะ ตรงบริเวณนี้ค่ะจะเป็นห้องกว้างๆเลยค่ะ จุดนี้เขาก็จะมีเปียโนไว้ให้นะคะ จะบอกทุกคนว่าเฟอร์นิเจอร์แล้วก็เครื่องใช้ไฟฟ้าทั้งหมดนะคะ เจ้าของบ้านเขาให้หมดเลยนะคะ ก็คือไม่ได้เก็บอะไรเก็บอะไรกลับไปเลยค่ะ โดยเฉพาะการตกแต่งตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็น ภาพฝาผนังนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ แล้วก็ติดวอลเปเปอร์ให้แล้วทั้งหลังเลยค่ะ แล้วก็ บริเวณโถง living เขาจะติดเป็นแอร์สี่ทิศทางไว้ให้นะคะ ก็คือมีแอร์ให้ทุกห้องเลยค่ะ มีกล้องวงจรปิดให้ด้วย ค่ะถัดจากบริเวณโถง living นะคะ ตรงจุดนี้ค่ะจะเป็นโซนห้องนอนนะคะ ซึ่งทั้งหมดเขามี สาม ห้องนอนค่ะ เดี๋ยวเปิ้ลพามาชมห้องนอนแรกกันก่อนเลยค่ะ สำหรับห้องนอนแรกนะคะ จะอยู่บริเวณโซนหน้าบ้านนะคะ ห้องนอนนี้นะคะ ก็จะเป็นห้อง master bedroom ค่ะ เขาวางเตียงแบบนี้เลยนะคะ เตียงแบบหกฟุตนะคะ ได้สองเตียงคือเป็นห้องกว้างมากๆเลยนะคะ แล้วก็ด้านนี้ค่ะยังมีประตูนะคะ ซึ่งเปิดออกไปชมสวนบริเวณหน้าบ้านได้ด้วยนะคะ มีช่องแสงคือสำหรับบ้านหลังนี้ค่ะ เขามีช่องแสงเยอะมากๆเลยค่ะ ก็คือตรงนี้ค่ะเราสามารถเปิดรับลมรับแสงธรรมชาติได้อย่างสบายๆเลยค่ะ ก็พื้นที่กว้างมากเลยนะคะ ตรงบริเวณปลายเตียงเนี่ยเขายังวางโซฟาขนาดใหญ่นั่งเล่นแบบนี้ได้ด้วยนะคะ แล้วก็ตรงจุดนี้ค่ะ เราจะสามารถวางเป็นภาพนะคะ ตรงนี้ได้เลยนะคะ เขาเตรียมไว้ให้เรียบร้อยแล้ว มีเป็นกรอบเรียบร้อยแล้วนะคะ จุดนี้ก็จะเป็นวางทีวีได้นะคะ มีปลั๊กไฟเตรียมไว้ให้แล้วค่ะ ด้านนี้ก็สามารถ วางตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่นะคะโต๊ะเครื่องแป้งได้เลยค่ะแบบกว้างๆเลยนะคะมีแอร์ติดตั้งไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับห้องนี้นะคะเขาจะมีห้องน้ำในตัวด้วยนะคะซึ่งห้องนอนกว้างแล้วห้องน้ำก็กว้างเช่นเดียวกันเลยค่ะซึ่งเขาจะมีเป็นอ่างล้างหน้านะคะด้านล่างก็เก็บของได้ค่ะโถสุขภัณฑ์แล้วก็ตรงนี้ค่ะกั้นโซนเปียกแห้งไว้ให้ด้วยเป็นกระจก temper แล้วก็มีประตูทางเข้าแบบนี้นะคะก็มีตัว shower ตรงนี้ก็เจาะช่องสำหรับวางของไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูห้องนอนต่อไปเลยนะคะจะอยู่ฝั่งตรงข้ามกับห้องนอนแรกนะคะสำหรับห้องนอนนี้ค่ะจะเป็นห้องนอนขนาดรองนะคะก็ไม่ได้เล็กเลยนะคะตรงนี้ค่ะสามารถวางเตียงขนาดใหญ่ค่ะเป็นเตียงหกฟุตได้เลยค่ะแล้วก็ผนังตรงนี้ค่ะเป็นชอบมากเลยติด วอลเปเปอร์นะคะแบบธีมเขาคุมธีมเป็นสีน้ำตาลตรงนี้ค่ะสวยงามมากๆเลยนะคะติดตั้งแอร์ไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะด้านข้างเตียงเองค่ะเขาก็จะวางเป็นโต๊ะเครื่องแป้งนะคะตู้เสื้อผ้าตรงนี้เหลือพื้นที่เหลือๆเลยนะคะตรงนี้เปิ้ลเดินได้เลยค่ะฝั่งปลายเตียงนะคะก็สามารถวางเป็นโซฟาขนาดเล็กค่ะนั่งเล่นนั่งดูทีวีบริเวณนี้ได้เลยค่ะ ตรงนี้ก็จะมีชั้นวางทีวีเตรียมไว้ให้แล้วนะคะก็มีช่องแสงโดยรอบเช่นเดียวกันเลยค่ะ แล้วก็ระหว่างห้องนอนที่หนึ่งกับห้องนอนที่สองนะคะเขาจะเป็นห้องน้ำค่ะซึ่งจะเป็นห้องน้ำรวมนะคะสำหรับผู้ที่ใช้งานในห้องนอนที่สองแล้วก็ผู้ใช้งานในบริเวณโซน living ค่ะก็จะเป็นห้องน้ำกว้างๆเช่นเดียวกันเลยนะคะเขาก็จะแต่งคล้ายๆกันนะคะก็จะคุมโทนเป็นสีขาวนะคะสไตล์มินิมอลค่ะแล้วก็กั้นด้วยกระจก temper เช่นเดียวกันเลยค่ะกั้นเป็นโซนเปียกแห้งนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราไปดูโซนบริเวณหลังบ้านกันนะคะตรงนี้โถงทางเดินเขาก็จะเป็นโถงกว้างๆเลยนะคะติดวอลเปเปอร์ไว้ให้ทั้งหลังเลยค่ะ ตรงนี้จะเป็นห้องนอนที่สามนะคะสำหรับห้องนอนนี้ค่ะ กว้างเช่นเดียวกันเลยนะคะก็คือตรงนี้ค่ะวางเตียงหกฟุตได้สบายๆเลยนะคะเป็นเตียง king size แล้วก็ทุกคนคะบริเวณปลายเตียงก็ยังมีพื้นที่เหลือ กว้างๆเลยค่ะแล้วก็มีช่องแสงแบบนี้ให้เลยนะคะ ด้านนี้เราก็จะทำเป็นโต๊ะทำงานก็ได้ค่ะเป็นมุมทำงานเล็กๆนะคะ แล้วก็สำหรับห้องนอนนี้นะคะเขาก็จะมีห้องน้ำในตัวด้วยค่ะตรงนี้จะเป็นประตูแบบบานสไลด์แบบนี้นะคะเป็นประตูไม้ห้องน้ำก็เก๋ไก๋มากๆเลยนะคะมี walk-in closet อยู่ในห้องน้ำนะคะแบบนี้เลยค่ะก็จะเป็นตั้งเป็น walk-in closet เล็กๆบริเวณนี้นะคะสามารถแต่งตัวแล้วก็ตรงนี้ค่ะก็จะเป็นอ่างล้างหน้าค่ะโถสุขภัณฑ์แล้วก็ ตรงนี้เขากั้นโซนเปียกแห้งไว้ให้แล้วนะคะจะเป็นตู้นะคะเป็นกระจก temper แบบนี้ค่ะสำหรับอาบน้ำ เดี๋ยวเราเข้ามาชมบริเวณโซนหลังบ้านกันนะคะ ซึ่งหลังบ้านเนี่ยค่ะเขาจะเป็นครัวเป็นครัวครัวไทยนะคะ เป็นครัวปิดค่ะ แล้วก็กั้นด้วยกระจกแบบนี้ค่ะ เป็นประตูบานเสียมแบบนี้นะคะ เก๋ไก๋มากๆเลยนะคะ ก็จะเป็นห้องครัวที่จัดเต็มเลยค่ะ กว้างมากๆเลยนะคะ เขาบิว เคาน์เตอร์ครัวนะคะ ก็เป็นทรง L แบบนี้ค่ะ มีเตาแก๊สไว้ให้นะคะ ฮูดดูดควัน แล้วก็เตาอบเตรียมไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือเจ้าของท่านใหม่เนี่ยแทบหิ้วกระเป๋าเข้ามาได้เลยค่ะ อุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ยพร้อมไว้หมดแล้วค่ะ เป็นครัวกว้างๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ตรงนี้ค่ะก็จะมีช่องแสงนะคะ ตรงนี้สามารถเปิดระบายกลิ่นนะคะ ระบายความอับชื้นได้กว้างๆเลยค่ะ แล้วก็ตรงนี้ก็มีตู้ เครื่องซักผ้านะคะ ตู้เย็นสองประตูเตรียมไว้ให้แล้วค่ะ ด้านนี้ก็บิ้วเป็นที่เก็บของนะคะ เก็บถ้วยจานชามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ได้สบายๆเลยนะคะ แล้วก็ตรงบริเวณห้องครัวเนี่ยค่ะ เขาก็จะมีประตูที่เชื่อมต่อไปยังบริเวณหลังบ้านนะคะ ค่ะ แล้วก็บริเวณหลังบ้านตรงนี้ค่ะ เขาก็ปูกระเบื้องนะคะ มีโต๊ะนั่งเล่นนะคะ บริเวณหลังบ้านนะคะ ชมวิวสระว่ายน้ำค่ะ บริเวณหลังบ้านเองเขาก็จะมีเคาน์เตอร์ไว้ให้เช่นเดียวกันนะคะ สามารถทำอาหารด้านนอกนะคะ สมมติว่าเราทำหมูกระทะก็สามารถล้างบริเวณตรงนี้ได้เลยค่ะ ก็เขามีครัวให้จัดเต็มเลยนะคะเคาน์เตอร์ครัวกันเลยทีเดียวค่ะ
สาม
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับบ้านหลังนี้นะคะ จุดเด่นเลยค่ะ เขาก็ใกล้เมืองนะคะ ใกล้สนามบิน สิ่งอำนวยความสะดวกเนี่ยครบครันเลยค่ะ แล้วก็ที่สำคัญคือภายในตัวบ้านนะคะ เขาติดตั้งเฟอร์นิเจอร์นะคะ
ติดตั้ง
เครื่องใช้ไฟฟ้าไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ก็คือสำหรับท่านใดที่แบบ อยากได้บ้านที่เขาตกแต่งไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็แนะนำบ้านหลังนี้เลยค่ะ แล้วห้องนอนแต่ละห้องของเขานะคะ กว้างพื้นที่ใช้สอยจัดเต็มทุก ทุกพื้นที่เลยนะคะสำหรับท่านใดที่สนใจค่ะ สามารถติดต่อมาได้ที่ทีมงานฝ่ายขายตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้นะคะ หรือว่าจะแอดไลน์มาคุยกันได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ค่ะ ทีมงานบ้านสวยบ้านดีเพชรบุรีหัวหินต้องขอลาทุกคนไปก่อน พบกันใหม่กับบ้านสวยๆนะคะ ในทำเลหัวหินปรานบุรีเพชรบุรีได้ใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้เปิ้ลต้องขอลาทุกคนไปก่อนแล้วนะคะบ๊ายบายค่ะ